เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง เสนาสนสูตร ว่าด้วยองค์ประกอบของเสนาสนะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า อาศัยใช้สอยเสนาสนะ อันประกอบด้วยองค์ห้า ไม่นานนัก ก็จะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นอย่างไร คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค สอง เป็นผู้มีอาพาธน้อย มีโรคเบาบาง ประกอบด้วยไฟธาตุสำหรับย่อยอาหารสม่ำเสมอ ไม่เย็นจัด ไม่ร้อนจัด เป็นปานกลาง ควรแก่การบำเพ็ญเพียร สาม เป็นผู้ไม่โอ้อวด ไม่มีมารยา ทำตนให้เปิดเผยตามความเป็นจริงในศาสดา หรือในเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ทั้งหลาย สี่ เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อให้กุศลธรรมเกิด มีความเข้มแข็ง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดธุระในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ห้า เป็นผู้มีปัญญาคือประกอบด้วยปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นทั้งความเกิด และความดับอันเป็นอริยะ ชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นอย่างนี้แล เสนาสนะประกอบด้วยองค์ห้าเป็นอย่างไร คือ เสนาสนะในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง อยู่ไม่ไกลนัก ไม่ใกล้นัก มีทางไปมาสะดวก กลางวันไม่พลุกพล่าน กลางคืนมีเสียงน้อย ไม่อึกทึก มีเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานกระทบน้อย สอง เมื่อภิกษุอยู่ในเสนาสนะนั้น มีจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิเลนะปัจจัย เภสัชบริขารที่เกิดขึ้นโดยไม่ฝืดเคืองเลย สาม ภิกษุผู้เถระทั้งหลายเป็นพหูสูต เรียนจบคัมภีร์ ทรงธรรม ทรงวินัย ทรงมาติกาอยู่ในเสนาสนะนั้น สี่ ภิกษุนั้นเข้าไปหาภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ในเวลาที่สมควรแล้ว จึงสอบถามไต่ถามว่า พุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร เนื้อความแห่งพุทธพจน์นี้เป็นอย่างไร ห้า ภิกษุผู้เถระเหล่านั้น ย่อมเปิดเผยข้อที่ยังไม่เปิดเผย ทำข้อที่เข้าใจยากให้เข้าใจง่าย และบรรเทาความสงสัยในธรรมที่น่าสงสัยหลายอย่างแก่ภิกษุนั้น เสนาสนะประกอบด้วยองค์ห้าเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า อาศัยใช้สอยเสนาสนะอันประกอบด้วยองค์ห้า ไม่นานนัก ก็จะทำให้แจ้ง เจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ข้อความจากเชิงอรรถ ชื่อว่าพระพุทธเจ้า เพราะทรงรู้สิ่งที่ควรรู้ทั้งหมดด้วยพระองค์เอง และทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม ชื่อว่าพระผู้มีพระภาคเพราะ หนึ่ง ทรงมีโชค สอง ทรงทำลายข้าศึกคือกิเลส สาม ทรงประกอบด้วยภคธรรมหกประการ คือ ความเป็นใหญ่เหนือจิตของตน โลกุตตรธรรม ยศ สิริ ความสำเร็จประโยชน์ตามต้องการและความเพียร สี่ ทรงจำแนก แจกแจงธรรม ห้า ทรงเสพอริยธรรม หก ทรงคลายตัณหาในภพทั้งสาม เจ็ด ทรงเป็นที่เคารพของชาวโลก แปด ทรงอบรมพระองค์ดีแล้ว เก้า ทรงมีส่วนแห่งปัจจัยสี่เป็นต้น ปรารภความเพียรในที่นี้หมายถึงประคองความเพียรทั้งกายและใจไว้ มีความเข้มแข็งในที่นี้หมายถึงมีกำลังความเพียร เสนาสนะที่อยู่ไม่ไกลนัก ไม่ใกล้นัก มีอธิบายประกอบว่า เสนาสนะที่อยู่ไกลนัก เมื่อภิกษุอยู่อาศัย ย่อมลำบากกายที่จะเที่ยวบิณฑบาต จิตใจกระสับกระส่าย ไม่สามารถเจริญสมาธิให้เกิดได้ เสนาสนะที่อยู่ใกล้นัก ก็จะพลุกพล่านไปด้วยผู้คน เรียนจบคัมภีร์ อาคตาคม ในที่นี้หมายถึง เรียนจบพระพุทธพจน์ คือพระไตรปิฎกห้านิกายได้แก่ ทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย ขออภัยนะคะ มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย และขุททกนิกาย เรียนจบคัมภีร์ อาคตาคมะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อสักครู่อ่านผิด อ่านว่า อาคตาคม ต้องอ่านว่า อาคตาคมะ ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบหก ฉบับมหาจุฬา อังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาต นาถกรณวรรค หมวดว่าด้วย นาถกรณธรรม เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์